One, two, three, come on!
โอเคโอเค ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ออกทริป อีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้นำโดยคุณกิตนะครับ คุณกิตครับ ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เปลี่ยนเส้นทางนะครับมาโซนฝั่งลาดกระบังนะครับ แล้วก็จะมุดมอเตอร์เวย์ไปออกฝั่งบางเสาธงสมุทรปราการครับ เส้นโน้นจะมีพวกบ่อปลาสวนมะม่วง เปลี่ยนบรรยากาศจากทุ่งนานิดนึงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณกิตจะพานำไปสวนมะม่วงทุ่งนาบ่อปลานะครับนะวันนี้นะครับนะครับ <laughs> อ่ะ พี่โรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหไม่ได้เจอกันนานพี่โรจน์ครับ
เออไปสวนมาไปสวนมาครับก็มาหาบรรยากาศใหม่เปลี่ยนสถานที่ก็ มุมอ่ามุมมองมุมมองใหม่ๆเพราะว่าเดิมๆเราปั่นแต่ทุ่งนาเป็นส่วนใหญ่วันนี้มาเห็นบัวเห็นบ่อปลาเปลี่ยนทางนิดหน่อยครับ
ครับ ก็ นะ
นะ ครับ
มาดูนะครับคุณไก่ครับ สวัสดีครับ อ่าโหนี่ <laughs> มาเช่นเคยนะครับเรา
ครับวันนี้เรามาเส้นทางใหม่นะครับ เริ่มที่วัดสุทธาโภชน์นะครับ เราก็เลาะมาเรื่อยๆ เส้นลำปะทิวนะครับ แล้วก็ผ่านมาหมู่บ้านนำไก่นะครับ และเดี๋ยวเราจะล่องต่อไปนะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้มันจะเป็นเขตติดต่อนะครับ ระหว่าง เส้นทางลาดกระบังนะครับ แล้วก็ไปสู่ เส้นทางสมุทร
ไอตัวพีเบรกอะมันจะมีตัวสปริงที่ใช้ในการควบคุมความแข็งของมันน่ะ อืม นี่ตัวสกรูซ่องตัวนี้นะเป็นตัวควบคุมสปริงเหมือนเหมือนเนี่ยนะ
นี่ ครับถ้า
เหมือนตัวเนี้ยไอ้ข้างเนี้ยแข็งเออที่ข้างเดียว
ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับนะ
แค่นั้นเนี่ย
ทางทีมซ่อมได้นะครับคุณไก่ก็กำลังดูให้นะครับว่าเออ เตรียมพร้อมอุปกรณ์ นี่ครับนี่ปั่นจนไฟหลุดเลยนะครับเนี่ยช่างซ่อมมาซ่อมให้นะครับ ครับอ่าผมวันนี้ผมก็มาเจออ่าเพื่อนฝูงกันนะครับนะแล้วก็ อาจะทักทายกันหน่อยครับท่านชื่ออะไรนะครับท่านแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ดีใจนะพี่โรจน์พี่โจทย์พี่กิตเลยครับและคนอื่นนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับ ไม่รู้เลยแต่มาก่อนจะได้เอ่อมีเซอร์ไพรส์บ้างอะไรเงี้ย
โอ้ถ้ามาบอกก่อนก็ไม่เซอร์ไพรส์
<laughs> เออได้เตรียมมาตรงตรงนี้ก็เป็นอ่าตำบลขุมทองเขตลาดกระบัง เป็นที่สุดท้ายของกรุงเทพ แขวงสุดท้ายของกรุงเทพด้วย ถ้าถัดจากนี้ไปก็จะเป็นอีกกิโลกว่าๆก็เป็นเข้าฉะเชิงเทรา แล้วก็ถ้าเป็นถ้าไปทางใต้นิดนึงก็เป็นสมุทรปราการ อ่าบางเสาธงสมุทรปราการ แล้วก็ด้านนู้นก็จะไปหนองจอกนะฮะตรงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นสามเหลี่ยมทองคำ กำลังจะมีถนนตัดมาเส้นใหญ่เลยครับ
ครับผม
อ่ากำลังตอนนี้กำลังจะเจริญขึ้น นี่เดี๋ยวถ้าเราไปตรงตรงนี้ก็มัสยิดดารุมุกีมชุมชนดารุมุกีมเป็นชุมชนมุสลิมนะครับดั้งเดิม
นี่นี่ถ้าพูดถึงเราเราเข็นจักรยานข้ามไปฝั่งนู้น
ได้เลย
บนสะพานได้ใช่ไหม
อ่าข้ามพอข้ามไปปุ๊บก็ไปเจอถนนอ่อนนุชที่เป็นอ่าข้ามไปฝั่งโน้น
อ่าอ่าใช่แต่แต่แต่เราไม่ข้ามเราจะปั่นไปออกนู่น
เออนายปั่น
เพราะเราจะปั่นตลาดปั่นที่นู้น
อ่า
อ่ะ
ปั่นไปนู่นแล้วก็ข้ามไปทางด้านนู้นเลย
นี่เขาเป็นเจ้าถิ่นเกิดที่นี่อยู่ที่นี่
<laughs> แต่ข้ามไปก็ถ้าข้ามไปทางนู้นก็เห็นว่าไปโบโรใช่ไหมโบโรแล้วไปออกอองข้างมอเตอร์เวย์
อ่าเดี๋ยวจะไปโบโล โอเค
นะทางห้างใหม่
อ่าใช่นั่นแหละห้างใหม่นั่นแหละปา
นั้น ก็
survey เส้นทางแล้ว
อ่า เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วย
เปลี่ยนบรรยากาศ เออไป
เออมีโอกาส
ซ่อมคันนี้ก็ได้เนี่ยคันนี้
<laughs> เด็กๆเลยเนี่ย
จะจะเลือกคันนี้เหรอ อันนี้อันนี้เจ๋งกว่า
อันนี้หัวตะเข้นะครับตลาดบางกะปิ สวัสดีครับท่าน
ดีครับ
โอเค
ตอนนี้เรากำลังมุ่งเข้าสู่เขตสมุทรปราการ
ไปสู่เขต เขตสมุทรปราการนะครับ กรุงเทพสมุทรปราการ
ครับ
โอ้โห ผ่านแปดริ้วแล้วใช่ไหมครับ
ก็คือถ้า
อ่า
ถ้าซีกขวาเป็นสมุทรปราการซีกซ้ายเป็นแปดริ้ว
อ่า ครับ ครับ
นะนะเฮ้ย
เฮ้ย <laughs>
ยิงหัวเลย
ต้องต้องต้องเจอคุณไก่
วิ่งก็ไปเอาไปกินแต่เหลียว
เออ
ก็เลย
พี่โรจน์ครับ
ครับผม
เป็นไงครับบรรยากาศวันนี้
โอเค ก็
นะ
เห็นหลากหลายหลากหลาย
โอ
นอกจากทุ่ง้นาอย่างเดียว
โหแล้วครับ
อ่า
มา
หลากหลาย
ชุมชนอิสลามนะพี่นะ
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ ก็อีกแบบหนึ่งนะพี่เนาะ
อีกแบบหนึ่งดูเหมือนจะเป็นเมืองที่
อะไรนี่ ครับ
อ่ามีโรงงานแล้วมี ผู้ใช้แรงงานมีบ้านเช่าก็ผ่านมา
ครับ ครับ
หลากหลายเส้นทาง
ครับ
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 อันนี้เราเข้าเขต
แล้ว เขตอะไรครับเนี่ย
สมุทรปราการบางเสาธงแล้วนะครับ
โอ้บางเสาธง
ใช่ใช่เขต
โอ้โห
ชายขอบกรุงเทพที่เราผ่านมานี่เข้าเข้าเข้าแล้ว
อ๋อครับ ครับ
เดี๋ยวที่นี่เขาจะมีที่นักการพนันชอบก็คือเดี๋ยวจะเห็นเป็นโดมคือนั่นคือบ่อนไก่
อ๋อนี่เขตกรุงเทพนะครับนี่ครับท่านครับ
นี่นี่เข้าสมุทรปราการแล้วนะครับ
ครับโอเค ครับ
ครับ
ก็มาถึงตรงนี้ก็คือทางแยกไปวัดบัวโรยนะครับนะ ก็ออกด่านนะครับนะ นี่ครับ นี่นะครับวัดบัวโรยโอเคสวัสดีครับผมโอเคครับเจอพรรคพวกเพื่อนร่วมทาง ครับ โอเคโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
โอ้โหเหนื่อยไหมครับท่านวันนี้
ก็
เหนื่อยไหม
หน่อยครับ
อ๋อโอเคนะวันนี้ก็โอเคใช่ไหม
โอเคครับแต่รู้สึกหิวข้าว
ไม่จะรับพ่อแล้วนะ
รับด้วยค่ะของเราด้วย
อ่ะ อันนี้เขตไหนครับเนี่ยเขตไหนเนี่ย
บางเสาธงอะ
แถวบางเสาธง
อ๋อบางเสาธง
เขตบางเสาธงหมดเลยฮะ
เขียวเสวยค่ะอันนี้มันลูกเล็กกว่าอันนี้ลูกใหญ่กว่า
ครับอ๋อครับ ครับวันนี้ก็มาเจอแม่ค้านะครับนะเขตบางเสาธงนะครับนะ
สามโลร้อยค่ะ
แบ่งเป็นสอง
ก็
สองถุงนะ
สามห้าใช่ไหม
มาซื้อ
สามโลร้อยเหรอครับ
ใช่ค่ะโลร้อยค่ะ
ไอ้นี่น้ำเต้า
อ่ามาซื้อ มะม่วงนะครับนะ
แตงไทยลูกเท่าไหร่อ่ะ
นะครับครับ
ไทยโลละยี่สิบค่ะ
ครับ
มะละกอครับ
แม่ค้า
มะละกอก็ยี่สิบค่ะ
ลูกหนึ่งขายเป็นลูกป่ะ
ครับ
โลโลค่ะ
ครับหลังจากแวะทานอาหารแล้วก็ จะสัมภาษณ์พี่โรจน์หน่อยครับว่าทานอาหารเสร็จเป็นไงบ้างอร่อยไหมครับพี่โรจน์
โอเคเลยครับ บรรยากาศดีแม่ค้าอัธยาศัยดี แล้วก็เอ่อเจ้านี้เขาอยู่ในที่ มีบึงน้ำด้วย มีลม ชานเมืองชานเมืองเป็นความสุขครับ
มีมะม่วงมีบ่อปลา โอ้เราจะเห็นมะม่วงหล่นนะครับนะตอนนี้ ท่านผู้ชมครับ ก็มาที่ อ่าเขาเรียกว่า บางเสาธงนะครับนะ แล้วก็เป็นสวนที่บอกว่าปลูกเตยหอมนะได้กลิ่นเลยนะพี่นะครับกลิ่นหอมมากครับนี่ครับทีมนักปั่นวันนี้เราก็มาสูดบรรยากาศบริสุทธิ์ แล้วก็มาสูด มาสูดมาสูดเตยนะครับกลิ่นเตยหอมหอมจริงๆนะครับนะ
เราก็ ปั่นเลาะมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากทานข้าวเช้าเรียบร้อยนะครับ ก็เลาะเลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับ ซึ่งมาจากทางบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ และเราเข้ามาสู่ถนนใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะครับกำลังจะมุ่งหน้าเข้าไปที่เขาเรียกว่าหัวตะเข้ นะครับ แต่ก่อนที่จะถึงหัวตะเข้นะครับ เราก็ผ่านมาเป็นร้านกาแฟนะครับ ที่มีชื่อเสียงของ ตำบลหัวตะเข้นะครับ ซึ่งอยู่ในเขตลาดกระบังนะครับ เป็นเครื่องบินนะครับ โบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด นะครับ ซึ่งอันนี้จากที่ท่านผู้ชมเห็นจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ แต่ถ้าได้เข้าไปข้างในนะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ที่ออกแบบออกมาให้ทันสมัยนะครับ แล้วก็ให้เหมาะสมกับสภาพของลำเครื่องบินนะครับ ซึ่งตกแต่งออกมาเพื่อที่จะต้อนรับนะครับ ท่านนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาตินะครับ ที่แวะมาดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟบนเครื่องบินนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็จะอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ถ้าหากว่าเราเลาะเลยไปสักนิดหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะถึงสนามบินสุวรรณภูมิ
ผู้ชมครับวันนี้ก็มีทริปนะครับทั้งเรือ เครื่องบินนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรถไฟนะครับ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์พี่พี่โรจน์กับคุณกิตนะครับนะสักนิดหนึ่งครับคุณกิตครับพามาที่ไหนครับตอนนี้
สวัสดีครับเราผ่านมาผ่าน จากกรุงเทพจากจุดตรงใกล้ๆนี้แล้วก็วนไปออกบางเสาธงนะครับโซนฝั่งมอเตอร์เวย์นะครับทะลุไปบางเสาธงฝั่งโน้นตอนนี้เราย้อนกลับมาตอนนี้เรา กำลังจะข้ามทางรถไฟ เขาเรียกหัวตะเข้นะทางซ้ายมือเรานะครับแต่ขวามือนี้เราจะไปฉะเชิงเทราไปภาคตะวันออกไปออกพัทยาไปสุดท้ายที่สัตหีบเลยครับเส้นนี้ นะครับเอ่อนี่คือเส้นรถไฟภาคตะวันออกนะครับสถานีก่อนถึงนี้ก็คือหัวตะเข้นะคือหัวตะเข้นี่คือลาดกระบังนะครับ อ่าโอเคก็ตอนนี้ก็เจริญเป็นรถเหมือนทางรถไฟคู่ขนานนะสองเส้นนะครับโอเคครับ
ครับรถครับนะเป็นไงครับปั่นมาถึงนี่เหนื่อยไหมครับพี่
โอเคใช้ได้เลย เพราะว่าเส้นทางเมื่อกี้กริดบอกไปแล้ว ตอนนี้พี่จะมาบอกไอ้เกี่ยวกับสภาพถนนปัญหาอุปสรรคของวันนี้ก็คือว่าเอ่อมีสะพานเยอะ แล้วก็พอปั่นแล้วมันจะปวดเข่า และบาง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 จุดเราไม่สามารถเอารถขึ้นได้ เราต้องเข็นเอา แล้วก็อาจจะมี รถเยอะไอ้ร่วมทางเยอะกว่าไอ้ทริปที่ผ่านๆมา เพราะว่าทริปที่ผ่านๆมาเราเอาเน้นเอาชนบทอย่างเดียว แต่ตอนนี้เรามาเจอกับ เอ่อรถร่วมถนนมีทั้งรถใหญ่ แล้วก็บางครั้งต้องขับสวนเข้าไปในฟุตบาท ซึ่งฟุตบาทของเมืองไทยก็เอ่อ มันมาอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์นะครับครับครับแต่ก็โอเคครับเป็นประสบการณ์ใหม่
ร้านนี้โอเคนะครับมีการประดับแม้แต่บัวก็ปลูกในในโอ่งนะครับ
ครับ อืม ใช่ ครับ
ดูแล้วคลาสสิกนะครับ
เออโห คลาสสิกในโอ่งนะบัวก็สวยนั่นเห็นไหม
ครับผม ครับ
ครับ ครับดูดอกบัวสวยๆนะครับท่านผู้ชมครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.